จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ
สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์ที่ 7 สาระการเรียนรู้ที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน จุดประสงค์การเรียนรู้นี้ 1. เพื่อให้เด็กๆได้รู้ถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน 2. เพื่อให้รู้ถึงวิธีป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน และระมัดระวังตนเองและผู้อื่นให้ปลอดภัยบนท้องถนนได้ ก่อนอื่นเรามาดูสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุกันก่อนนะคะ อุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ในขณะที่เราไปทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆ เช่น การเดินทางตามท้องถนน การไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ การโดยสารรถยนต์ และการป้องกันตนเองจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน เช่น การป้องกันจากการถูกรถชน ตกจากรถ รถล้มหรือพลิกคว่ำ อุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นเป็นผลมาจากการขับรถด้วยความประมาท ขาดความระมัดระวัง ฝ่าฝืนกฎจราจร ดื่มสุราในขณะขับรถ ขับรถในขณะที่ง่วง แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือในขณะที่ขับรถนะคะ แล้วก็มีความรีบเร่งในการเดินทาง ต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนนี้ได้อย่างไร เริ่มจากการป้องกันการถูกรถชนก่อนนะคะ เมื่อข้ามถนน เด็กๆจะต้องทำยังไงคะ เด็กๆจะต้องข้ามถนนบนทางม้าลาย มองซ้าย มองขวา แล้วก็เมื่อเด็กๆเห็นว่าเมื่อเราอยู่ในระยะที่อยู่ห่างไกลที่ปลอดภัยจึงข้ามถนนไปได้นะคะ แล้วก็ควรให้ผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ผู้ปกครองพาข้ามถนน อย่าข้ามถนนเองตามลำพัง เพราะจะทำให้เกิดอันตราย หรือควรใช้สะพานลอยในการข้ามถนนนะคะ และการป้องกันอุบัติเหตุจากการโดยสารรถยนต์ก็คือ ไม่ฝ่าฝืนกฎจราจร ให้ทำตามกฎจราจรนะคะ ป้ายที่มีเครื่องหมายคาดแบบนี้ แปลว่าห้ามกลับรถค่ะ ส่วนป้ายนี้คือ ห้ามแซงค่ะ ป้ายนี้บอกว่าให้เลี้ยวค่ะ และป้ายที่มีลักษณะเป็นแปดเหลี่ยม และมีคำว่าหยุดอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แปลว่าให้รถหยุดค่ะ ป้ายสีส้มนะคะ แปลว่าบนถนนกำลังมีการก่อสร้างค่ะ ควรขับรถด้วยความระมัดระวังค่ะ ส่วนป้ายนี้นะคะ แปลว่าเป็นเขตของโรงเรียนค่ะ เราก็ควรที่จะขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามีคนสัญจรไปมาค่ะ และกำลังข้ามถนนอยู่ ส่วนป้ายนี้ค่ะ เป็นป้ายสัญญาณไฟจราจรค่ะ เรามาดูสัญญาณไฟจราจรกันนะคะ ว่าความหมายแต่ละความหมายมีความหมายว่าอย่างไร ไฟสีแดงเป็นสัญญาณให้รถหยุด ไฟสีเหลืองนะคะ เป็นสัญญาณให้รถเตรียมหยุดค่ะ แล้วก็ไฟสีเขียวเป็นสัญญาณให้รถขึ้นออกไปได้ค่ะ เราไม่ควรยื่นแขนออกไปนอกหน้าต่างรถนะคะ เพราะอาจจะเกิดการเฉี่ยวชนขึ้นได้ ควรคาดเข็มขัดนิรภัย หรือว่า safety belt ทุกครั้ง เมื่อเด็กๆนั่งโดยสารอยู่บนรถยนต์นะคะ เพื่อป้องกันการหลุดออกไปนอกตัวรถเมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ และเมื่อเด็กๆต้องนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ไม่ควรที่จะยื่นแขนยื่นขาออกไป เพื่อป้องกันการตกจากรถนะคะ และสวมใส่หมวกกันน็อกด้วยทุกครั้ง เพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่รุนแรงค่ะ ถ้าเด็กๆสามารถปฏิบัติได้ตามคำแนะนำนะคะ เราก็จะปลอดภัยจากอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ สุดท้ายนะคะ คุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษไว้ให้เด็กๆได้ฝึกพูดกันนะคะ Safety first ปลอดภัยไว้ก่อน สะกดดังนี้ค่ะ S A F E T Y F I R S T Safety first ปลอดภัยไว้ก่อน Playground สนามเด็กเล่น P L A Y G R O U N D Playground สนามเด็กเล่น Thank you ขอบคุณ T H A N K Y O U Thank you ขอบคุณ เด็กๆ อย่าลืมฝึกพูดกันเยอะๆ และส่งคลิปเล่าให้คุณครูฟังด้วยนะคะว่า สีของสัญญาณไฟจราจรมีความหมายว่าอย่างไร และเราจะป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อย่างไรบ้าง และพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ